สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง Hip Thrust ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับบริหารตัวก้นแล้วก็สะโพก อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็น plate load นะครับ แต่ว่าต่างกับรุ่นก่อนก็คือว่ามันจะเป็น ซึ่งเราจะโหลดแผ่นสองฝั่ง ลักษณะนี้กิ่งโหลดก็มีความยาวนะครับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งสามารถจะโหลดแผ่นได้มากพอสมควร การเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เราก็จะมีตัวนั่ง แล้วก็มีตัวเบาะขั้น การเล่นก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ เราเพียงแต่เข้าไปนั่ง เอาเท้าวางบนแผ่นเหยียบแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสลักล็อก ซึ่งเราก็จะดึงปล่อยให้หมอนเนี่ยลงมาอยู่ที่บริเวณสะโพกนะครับ แล้วก็ล็อกเข้านะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งขากว้างประมาณไหล่ แล้วก็ยกสะโพกขึ้นมาลักษณะนี้ ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงโอเค พอเสร็จเราก็หย่อนก้นลงมานั่งบนที่เบาะเหมือนเดิมนะครับ เหยียดขาเล็กน้อย เอามือเอื้อมไปดึงสลักเบาะ แล้วก็ม้วนหมอนขึ้นมาข้างบน ซึ่งเราก็สามารถที่จะออกจากเครื่องได้อย่างสบายตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับ Fitness Center นะครับ สามารถรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็รับความสูงแตกต่างกันไปนะฮะ จากผู้หญิงตัวเล็กๆ ถึงผู้ชายตัวใหญ่ๆ ก็ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบพระคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ